โอ้โห ในวันนั้นนะคะ บอกเลยว่าเขามีชื่อว่า หมีดำ
หมีดำค่ะ หมีด
หมีดำมาหาหมอมนนะคะ ในวันนั้นเนี่ยหมีดำนะคะ ทุกคนนะคะ ลงความเห็นว่าทำไมถึงมาหาหมอมนนะ อีกรอบหนึ่ง
วันนั้นไม่กินข้าวมาหลายวันแล้วก็ อาการของน้องนี่คือผอมไม่มีแรง
ไม่เดินแล้วหายใจ
หายใจไม่เดินไม่ได้แล้วต้องอุ้ม หายใจแบบว่า <laughs> รวยรินมาก
รวยรินมาก ค่าไตพุ่งสูงนะคะ สูงมาก สูงจนหมอบอกว่า โอ้โห เห็นค่าเลือดแล้วเครียดเลยนะคะ
หมอบอกทำใจแล้ววันนั้น
ทำใจนะคะ แต่สิ่งที่หมอทำให้ก็คือหมอรักษาให้เต็มที่มากๆเลย แม่ขา ให้แม่ได้พูดจากวันนั้นนะคะ คือขี้ตาเนี่ย โอ้โห เกระกรางเดินไม่ได้หามกันมานะคะ ลงมาจากรถนี่คือเหมือนลอยมา พอทุกคนช่วยกันหามมานะคะ ไม่มีแรงเลยนะคะ ในวันนี้
โชว์หน้าหน่อยลูก
น้องมันใช่ตัวเดียวกันไหมหันหน้ามาเร็ว
มีดำมานี่ลูก
หมีดำ
หันหน้า
หมีดำ เอาตูดมาให้ดู หันหน้ามาลูก
ไหนโชว์ซิ จากขี้ตาเกิดกัง
แม่ขา โอ้โห
วันนั้นนี่ทั้งขี้ตาทั้งขี้หู
วันนั้นนะคะ ทั้งเห็บหมัด ทั้งขี้ตา ทั้งขี้หู ทั้งทุกอย่างเลยนะคะ มีบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นตัวเดียวกันจริงไหม
ใช่ค่ะ ดีขึ้นมากเลย
ให้แม่
วันนี้นี่วิ่งนำ
วันนี้วิ่งนำหมอ
พอคล้อ งเสร็จปุ๊บวิ่งนำ
นำแม่นะคะ วิ่งนำแม่นะคะ
ใช่
แม่ขา วันนั้นหามกันเข้ามา ทุกคนเป็นพยานจริงไหม
ใช่ใช่
แล้วก็เหี่ยวมาก เหี่ยวมากๆนะคะ เหี่ยวมากๆนะ คุณอ้อยหวานบอกว่ารอยาโรคผิวหนังและยาสระขนนะคะ เดี๋ยวจบ เดี๋ยวประมาณ <laughs> จะบอกว่าเที่ยงคืนโทรหาหมอได้ไหมก็เกรงใจนะคะ เดี๋ยวคุยทักมา inbox อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะ ก็ วันนั้นนะคะ ที่อาการหนักมาก ให้เจ้าของคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไหม
โชว์หน้าหน่อย ไม่คิดเลยค่ะว่าจะ พ้นวิกฤตมาได้
วิกฤตของน้องเนี่ยคือหนักจริงๆ ค่าไตน้องเนี่ย โอ้โห เกือบ10เลย คือในวันนั้นนะคะ ที่หมอพูดกับเจ้าของว่าแบบ ก็จะต้องสู้ๆกันนะคะ แล้วก็ให้ยาทุกอย่างอย่างดีที่สุดนะคะ มันไม่อยากจะเชื่อเลย คุณ BM บอกว่าเพลงมาอ้ายบ่อยากเชื่อสายตา เอ้ย จริงนะคะ จริงนะคะ คือ ให้คนแถวบ้านทักไหม
ก็พี่ชาย เขาเห็นเขาก็ยังบอกว่าโอ้มันดีขึ้นมาก พอดีปุ๊บเริ่มดื้อ เริ่มจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือให้น้ำกงน้ำเกลือ มีแรง
วันนั้นเดอะฉี่เองยังไม่ได้เลยนะหมอยังต้องสวนท่อฉี่นะแล้วละ อึก็ไม่ออกนะคะต้องล้วงอึนะคะโหอาการถ่ายดำทุกอย่างมาย่ำแย่มาก คุณแม่น้องจีจี้บอกว่าเจอหมีดำด้วยนอนมาหาหมอแต่ตอนกลับเดินสบาย จริงนะคะใครที่เห็นในวันนั้นนะคะไม่เชื่อสายตาก็ต้องเชื่อวันนี้วิ่งพริ้ว
ค่ะ พริ้วเลย
พริ้วเลยนะคะ
วันนี้เปิดประตูเข้ามาเองนะได้
เปิดประตูเข้ามาเองเลยนะคะหนู
หันหน้าอยู่ลูก
โหจะจับไข่หน่อยนะคะน้องจะจับไข่หน่อย
หันหน้าหน่อยโอ้โหไม่ขี้อายอย่างนี้ละลูก
ไม่ใช่ขี้อายค่ะแม่เขาอยากกลับบ้าน
กลับเลย เอ้าหาคุณหมอก็ต้องคุยกับคุณหมอก่อน
หมูแม่หมอกับน้ำพริกอร่อยค่ะน้องแตเอียฟินกลิ่นมากขอบคุณนะคะน้องบ้านน้องแตเอียนะจ๊ะน่ารักที่สุดเลยนะ เขาบอกหมอเก่งอยู่แล้วหมีดำโชคดีแล้วนะลูกนะขอบคุณคุณก้าวสำคัญนะคะ อ่ะเขาบอกว่าทำไมน้องหมาขนร่วงรักษาได้ไหมได้นะจ๊ะ วันนั้นขี้หูตัวนี้นะคะโอ้โหเหม็นมากแค่เช็ดหูนะคะยังใช้เวลานานมาก
เป็นหนองเลย
ในหนองเหม็นมากนะคะแล้วก็ตาเนี่ยขี้ตาแบบสุดๆเลยยาหยอดตาดีมาก
เป็นน้ำหนอง จริงมาก
ยาหยอดตาหมอดีมากจริงไหมคะ
จริง
ขอดูรูปอีกรอบนึงนะคะวันนั้นดูแก่ชรา
โหวันนั้นตาแทบมองไม่เห็นเลยค่ะคุณหมอ
วันนั้นตาแทบมองไม่เห็นยาหยอดตาหมอใช้แล้วเปลี่ยนชีวิตจริงไหมคะ
ตาปิด ตาใสเจ้ว
นี่คือไม่ได้เช็ดขี้ตาก่อนออกไลฟ์อันนี้เป็นพยานนะคะไม่ได้เช็ดขี้ตาก่อนออกไลฟ์แต่หลัง ตาที่หมอให้ยานะคะจะเป็นยาหยอดตาสำหรับภาวะตาแห้งวิกฤต
นี่ค่ะ
นะคะ
เทียบเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะบอกเลย ไม่ต้องใช้มือนะคะในการเช็ดขี้ตาอีกต่อไปนะคะน้องจะสามารถเบิ่งโลกกว้างได้จริงไหมคะแม่คะ
ใช่ จริงค่ะ
อีกนิดนึงนะคะจากสัตวแพทย์จะกลายมาเป็น
ตาเจ้ว
นักเสกมายากลแล้วนะโอ้โหดูตาสิ
ตาใสเจ้วเลย
คุณกอซิลล่าบอกว่าหมอเก่งที่สุดอยากอยู่ใกล้ๆหมอจังอยู่เยอรมนีนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้นะอยู่เยอรมันนะบอกเลยว่าดังไกลไปถึงเยอรมันเลย
โอ้โห
นะคะคุณเพนถามว่าหมอเปิดทุกวันไหมอยากพาน้องไปหาเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะจ๊ะวันจันทร์หยุดนะจ๊ะก็ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณหมีดำที่สร้างปาฏิหาริย์นะคะ
ก็ดีใจค่ะ
ค่าไตที่โคตรสูงในวันนั้นนะคะนอนตะแคงข้างที่ย่ำแย่มาก
มานี้ลูก
วันนี้สายหางกระดิกหางนะคะ
หมีดำ หมีดำ
และ จะ พร้อมกลับบ้านแล้วนะจ๊ะโอ๊ย
อยากจะกลับ อยากจะกลับเต็มแก่แล้วเหรอลูก อ้าวบายบาย
เขาบอกว่า ลองซื้อครีมอาบน้ำหมอมนดูค่ะ มาหาหมอมนดีสุดขอบคุณคุณเป้นะคะ
มาทางนี้
สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะจ๊ะ
บายบายครับ
บ๊ายบายโอ้โห